เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดสตูลแนวเทือกเขาบรรทัดต่อในพื้นที่อำเภอมะนัง พื้นที่นี้เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ทีมข่าวเราได้ข้อมูลว่าเป็นจุดสำคัญที่เสี่ยแป้งพร้อมกับพรรคพวกอาจจะหลบหนีโดยใช้เส้นทางนี้เพราะพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเป็นพื้นที่ติดกันกับเขาบรรทัดทางทิศใต้และ ตรงนี้แหละเนี่ยเขาชี้ให้น้องเนมดูเลย
อืม
มันเชื่อมไปมาเลเซียได้ด้วยนะ
ครับ
แล้วถ้าปิดรอยต่อตรงนี้ไม่ได้ เสี่ยแป้งอาจจะหนีไปได้ก็ได้โดยวันนี้ค่ะทางด้านของน้องเนมเดินไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะเพื่อไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วติดตามดูภารกิจร้อยตำรวจเอกวิรวัฒน์ โนรดีหัวหน้าชุดเฉพาะกิจสภ.มะนังสตูลวันนี้พาทีมข่าวอมรินทร์ทีวีบุกป่าบุกน้ำเดินเข้าไปในพื้นที่ว่าตรงนี้มันสำคัญยังไงเราเดินกันไปกับเจ้าหน้าที่ประมาณสัก3 กิโลเราไปถึงจุดที่เป็นจุดสำคัญเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญเป็นจุดรอยต่อจากการปะทะแล้วมีธารน้ำไหลผ่านลงมาหากจะห่างจากจุดรอยต่อประมาณสัก8 กิโลเมตร ถ้าจะหนีสมมุติจะหนีไปมาเลจริงๆถ้าเราไม่รู้ทางนะ
อืม
แต่เราชำนาญการเดินป่าสักนิดเราจะเดินจากรอยต่อจุดปะทะที่เป็นลำธารอะแล้วยาวมาเรื่อยๆแล้วมันส่งต่อไปจนถึงเส้นทางที่มันสามารถออกไปทางชายแดนได้เช่นกันตรงนี้แหละเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าต้องเข้ามาทำการสำรวจเลยพาทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปด้วย
เดินเท้ามาประมาณกี่กิโลแล้วครับจุดนี้
ตรงนี้เราเดินมาจากหน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเพชรก็3 กิโลมาถึงจุดนี้เขาเรียกว่าวังกลอยครับพี่ครับ
วังกลอย
ครับผม
จุดนี้สำคัญยังไงครับพี่
จุดนี้สำคัญยังไงก็คือน้ำมวลน้ำที่ไหลมาจากค่าย84บ้านตราบ้านลำเคียนไซที่เขาจุดปะทะอยู่ด้านบนนะครับ
จุดประทะด้านเดิม
ครับซึ่งห่างจากถ้าเราวัดจากแผนที่นะครับห่างจากจุดนี้ประมาณ8 กิโลเมตรครับ
8 กิโลเมตร
ครับผมก็จะเดินมาตามเส้นทางที่เราเดิน
คือทางมันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับพี่ที่ดูจากสภาพและป่าที่เราเดินกันมา
ครับ ใช่ครับ ค่อนข้างปลาเยอะครับสามารถที่จะ จับได้กินได้ก็คือไฟอะไรที่ผมได้แนะนำแล้วมันมีวิธีการก่อไฟอยู่ซึ่งพรานป่าส่วนใหญ่ก็จะเชี่ยวชาญอยู่แล้วครับทางฝั่งนี้
ซึ่งตรงนี้มันเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์จริงๆมันถึงเป็นเหมือนยุทธภูมิสำคัญจุดสำคัญที่เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่คาดว่าทางเสี่ยแป้งพร้อมกับสมุนเนี่ยอาจจะใช้เส้นทางนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นต้นน้ำ ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากสภาพพื้นที่เหมือนที่ผมได้แนะนำไปแล้วครับคือฝั่งนี้มันต้องเดินขึ้นมาจากทางฝั่งถ้ำภูผาเพชรฝั่งบ้านตราคือเดินลงมาฝั่งบ้านตราจะอยู่สูงกว่า แล้วก็จะเดิน ก็จะลงมาจนถึงฝั่งข้างล่างซึ่งโดยปกติที่เขาบอกว่าตามสัญญาของคนนะครับเมื่อหลงก็คือจะ เดินลงตามน้ำ ก็คือ
เลาะลำธารลงมาพอน้ำเนี่ยถ้าผมเข้าใจคือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ใช่ครับ ตรงที่ต่ำถูกต้องเลยครับ แล้วก็การเดินลงเขากับการเดินขึ้นเขาการเดินลงเขาใช้พลังงานน้อยกว่าอยู่แล้วกับการเดินขึ้นเขาถ้าเป็นกฎพื้นฐานของการหลัก survivor อยู่แล้วครับคือถ้าเกิดพลัดหลงก็คือเดินลงน้ำมัน
รอดปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยเข้าหาชุมชนแน่นอนครับ
หัวหน้าชุดเฉพาะกิจบอกว่าเดินเรื่อยๆครับไปทางลงไปเรื่อยๆไปทางเส้นน้ำนอกจากที่ จะเดินต่อไปได้แบบมีชีวิตแล้วนะคือเอาชีวิตรอด1น้ำใส2มีปลาท่านบอกงั้น3มันออกไปทางมาเลเซียได้อันนี้คือ3ประเด็นสำคัญหลักของเส้นทางนี้นะแล้วนอกจากนั้นน้องเนมพานุพงศ์ก็เลยบอกพี่แล้วคนเรามันทิ้งข้าวของไว้หมดเลยผมเจอตรงจุดหนึ่งจะไปยังไง
ครับ
น้ำมีกินแล้วไง ปลาจับเป็นอ่ะมันเผาได้
อ๋อ
เจ้าหน้าที่น้องเนมก็บอกเฮ้ยพี่แต่เขาไม่มีเชื้อเพลิงนะ
อ๋อ
คนเดินป่ามันหาเชื้อเพลิงจากต้นยางในพื้นที่ได้น้อง เจ้าหน้าที่ชุดหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพาน้องเนมไปซึ่งเราพบต้นยางที่ทำเชื้อเพลิงได้แบบนี้ เป็นระยะระยะไม่ได้หายากเลย แล้วถ้ารู้อ่ะทำได้แล้วไม่ยาก
ครับ
น้ำมันยางนี้มันจะมีคุณสมบัติเป็นของเหนียวเหนียวเนี่ยครับ
เป็นของเหนียวอย่างนี้
ใช่ครับเหนียวแล้วอันนี้แต่มันจะติดไฟง่าย
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นประโยชน์เวลาเราก่อไฟในพื้นที่แบบนี้
อ๋อ ครับ
ครับ
คือสมมติว่าถ้าคนอยู่ป่าเป็นคนเดินป่าเป็นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะรู้ว่าถ้าเจอต้นเนี้ย
คือมันยังไงได้ฝนตกก็ก่อไฟได้
ก่อไฟได้
ใช่ครับ
อ๋อคือลักษณะพิเศษเป็นยังไงฮะจะเห็นว่าพอฟันปุ๊บ
เนี่ยครับเนี่ย พี่ลองดม มันจะมีน้ำมันเหนียวเหนียวด้วยดมดูก็ได้ครับดูกลิ่นก็ได้ดมได้ยังไม่มีอะไร
อืม
กลิ่นมันคล้ายชัน
จะกลิ่นคล้ายๆยาง
ใช่ครับซึ่งมันจะ ก่อไฟได้ฝนตกก็ก่อไฟได้ครับ
อืม
เพราะว่าบนพื้นที่
อ๋อ
ในป่าเขาบรรทัดมันก่อไฟยากแต่ถ้าเรามีต้นยางครับต้นยางนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีความชำนาญเรื่องป่าเขาก็เก็บไปแล้วไปก่อไฟ
เจอต้นนี้
โอ้โห
โอ้
นี่คืออยู่รอดเลยนะ อยู่รอดอ่ะ
แต่ก็ต้องคนที่เป็น
โอ้โหหลายวันที่ผ่านมาเสี่ยแป้งมีทักษะในการอยู่ป่าพอควรเหมือนกันนะ
อ๋อแต่ก็มันก็ยังมีหลากหลายทฤษฎีอ่ะต้องพูดแบบนี้เพราะบางคนก็บอกว่าถ้าก่อไฟ มันเห็นแน่จากระยะไกลทั้งควันทั้งแสงก็เป็นหลายทฤษฎีที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะปิดช่องโหว่ทั้งหมดเพื่อไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วผู้สื่อข่าวของเราน้องเนมเนี่ยก็พยายามเดินเท้าเข้าไปกับเจ้าหน้าที่เข้าไปอีกประมาณ2กิโลไปถึงบริเวณวังกลอย ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะครับและตรงนี้เป็นจุดที่รับน้ำโดยตรงมาจากบ้านตระแล้วเขามีระยะทางห่างจากบ้านตระประมาณ8กิโลตรงนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เขาบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีนี่แหละที่เสียแป้งอาจจะเดินลัดเลาะมาตามแหล่งน้ำซึ่งมันเป็นเส้นทางน้ำสายตรงจากบ้านตระมาสู่อำเภอมะนังแล้วเป็นพื้นที่ลักษณะคือน้ำไหลจากที่สูงลงต่ำแล้วก็ลงไปพื้นที่ตอนล่างเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปฮะคุณผู้ชมครับว่าถ้า เดินป่าเป็นดำรงชีพได้ ก็ไม่น่าจะอยู่ลำบากมากนักแต่บางคนก็บอกว่าเรื่องอาหารการกินก็เป็นเรื่องใหญ่และบาดแผลที่เขาบอกว่าไปเจอรอยเลือดของเสียแป้งตรงจุดปะทะก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกัน
ซึ่งเอาจริงๆเส้นทางนี้ทำไมต้องไปอย่างที่เมื่อสักครู่บอกค่ะเส้นทางนี้อาจจะใช้หลบหนีใช่ไหมแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในป่าใช้คำนี้ได้เลยนะเจ้าหน้าที่บอกแล้วมันยังมีจุดที่เมื่อกี้ถามว่าถ้าจุดไฟแล้วอ่ะจะเห็นไหม ไม่เห็นได้นะ เพราะตลอดเส้นทางที่เข้ามาเนี่ยระยะทางจากฝั่งที่หลบหนีไปจนถึงตรงนี้ตรงจุดที่เปิดเมื่อสักครู่น้องเนมคุยตรงนี้มันห่างจากจุดปะทะ8 กิโลเดินลงมาเรื่อยๆสามารถเดินลงตามน้ำได้ใช่ไหมแล้วมันจะเจอหน้าผา
อืม
มันจะมีผาที่สามารถจะเป็นจุดอับสายตา
อ๋อ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางในการหลบหนีที่ทั้งปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตในป่าได้นี่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาสำรวจเส้นนี้ว่าแอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ครับ ก็ปิดทุกช่องโหว่ความเป็นไปได้มีอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ก็อุดทุกช่องโหว่เนี่ยนะครับเพื่อสกัดไม่ให้เสียแป้งลงมารวมไปถึงการจับกุมตัวให้ได้เร็วที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งถ้าดูจากการสำรวจเส้นทางหนีตอนนี้คาดกันว่า เป็นไปได้ไหม กับการที่เสียแป้งอาจจะเดินลงมาจากจุดปะทะนะครับมาถึงน้ำตกวังกรอยมาถึงต้นยางยักษ์ที่พบร่องรอยการจุดไฟมาสู่ผาหินและออกสู่อำเภอมะนังจังหวัดสตูล